สี่ทั้งแปดข้อความเนี่ยผมได้นั่งอ่านหมดแล้วเนี่ยนะครับมันไม่มีข้อความไหนที่เข้าองค์ประกอบความผิดตามปอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเลย
ที่ปิยบุตรโดนตอนนี้ปิยบุตรคงไม่รู้อ่ะว่ามันกำลังเข้าเกม นะครับจับปล่อยสาวผู้บงการ นะครับการจับปล่อยของสาวผู้บงการของ ปิยบุตรที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มันเกิดจากกรรมที่ปิยบุตรกระทำไป นะครับทางออกของปิยบุตรมีสองทางเท่านั้น นะครับ โอ้โอกาสจะรอดน้อย นะพูดภาษาชาวบ้านไม่หนีก็ติดคุกอะนะก็มีอยู่สองทาง ไม่หนีก็คงถ้าหนีไปไหนก็ไปอยู่กับภรรยาที่เป็นฝรั่งอยู่ที่ในประเทศฝรั่งเศสนะซึ่งทำเรื่องการเมืองรับผิดชอบเอเชียแปซิฟิก นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่ปิยบุตรจะอยู่จะไปจะพิสูจน์ตัวเองจริงถึงจุดจุดหนึ่งผมว่าปิยบุตรไม่อยู่ ไม่ต่างจากสมศักดิ์เจียมธีรสกุลที่หลบหนี นะครับไปอยู่ต่างประเทศ นักปฏิวัติอย่างนะปิยบุตรนะมีเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมเคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่โดยส่วนใหญ่จบไม่สวยสักราย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของปิยบุตร แสงกนกกุลนะซึ่งก็เป็นแกนนำนะฮะฝั่งสามนิ้วนะก็เคยอยู่พรรคอนาคตใหม่นะซึ่งล่าสุดเขาก็ไปทำการมอบตัวฮะหลังจากโดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ประเด็นที่น่าสนใจคือเขาไปโดนอีท่าไหนและที่สำคัญเกมนี้จะเป็นอย่างไร
ข้อความที่คุณเทพมนตรีลิมตพยอมเนี่ยไปเป็นคนกล่าวโทษผมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ทั้งแปดข้อความเนี่ยผมได้นั่งอ่านหมดแล้วเนี่ยนะครับมันไม่มีข้อความไหนที่เข้าองค์ประกอบความผิดตามปอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเลยนะครับในท้ายที่สุดพนักงานสอบสวนก็มีความเห็นนะครับสั่งฟ้องเอ่อเอ่อตั้งข้อกล่าวหาผมนะครับในความผิดตามปอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเพียงหนึ่งข้อความเท่านั้นตามข้อความที่เมื่อกี้ทนายความกฤษดางได้อ่านไปนะฮะผมคิดว่าวิญญูชนคนมีเหตุมีผล คนที่มีอัตตวินิจฉัยมีสติสัมปชัญญะนะครับที่ดีเนี่ยนะครับลองอ่านข้อความเมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่ง ก็สามารถพินิจพิเคราะห์ได้ครับว่ามันไม่เข้าองค์ประกอบความผิดฐานหมิ่นประมาท ดูหมิ่นอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์เลยนะครับตรงไหนก็ไม่เข้าสักข้อความหนึ่งก็ไม่เข้าสักคำหนึ่งก็ไม่เข้านะครับแต่ว่าเอาละเมื่อพนักงานสอบสวนมี ความเห็นแบบนี้ก็เดี๋ยวก็ต่อสู้คดีกันไปนะครับทางผมก็เดี๋ยวจะเตรียมทำคำให้การมานะครับแต่สำหรับผมเนี่ยเรื่องคดีที่ผมโดนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของของตัวผมคนเดียวผมคิดว่ามันมันสำคัญต่อต่อภาพใหญ่นะครับของเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะครับผมคิดว่าทุกท่านควรจะต้องคงจะยอมรับตรงกันแล้วว่า ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยมันมีความคิด นะมีความคิดมีการแสดงออกของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะจำนวนมากครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะผมเองเนี่ยเล็งเห็นว่าเพื่อจะทำให้สังคมอยู่กันได้อย่างสันติ เพื่อให้ความเห็นทั้งฝ่ายต้องการปฏิรูปฝ่ายไม่ต้องการให้ปฏิรูปนะครับหรือฝ่ายที่เฉยๆไม่ได้สนใจเรื่องนี้ก็ตามสามารถอยู่กันในสังคมไทยได้อย่างเป็นปกติสุขอยู่ได้อย่างสันติเนี่ยมันควรจะต้องมีการพูดคุยนะครับในพื้นที่ที่ปลอดภัยนี่คือภารกิจที่ผมพยายามทำมาโดยตลอดด้วยการแสดงออกทาง สื่อสาธารณะต่างๆว่าเรื่องเหล่านี้มันสามารถพูดคุยกันได้ในรูปแบบมีเหตุมีผลรูปแบบวิชาการซึ่งกันและกันเอาใจเขามาใส่ใจเราทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็จะได้สร้างพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยแต่ปรากฏว่าการแสดงออกของผมซึ่งต้องการสร้างพื้นที่ปลอดภัยแบบเนี้ยทำไปทำมากับโดนนายเทพมนตรีลิมปะพยอมไปกล่าวโทษผมว่าทำความผิดหนึ่งหนึ่งสองในท้ายที่สุด เกิดวันดีคืนดีสังคมขบคิดขึ้นมาได้ว่าอ้าวแสดงความเห็นทางวิชาการแบบนี้ ยังถูกกล่าวโทษเลยแล้วตกลงเนี่ยมันจะเหลือทางเลือกไหน หลงเหลือให้เดินอยู่บ้างในสังคมไทยนะครับผมเรียนว่าเรื่องนี้ความสำคัญที่ มากไปกว่าเรื่องของตัวผมจะโดนคดีหรือไม่จะถูกจำกัดเสรีภาพหรือไม่จะถูกเข้าคุกเข้าตารางหรือไม่อันนั้นเป็นเรื่องเล็กครับแต่เรื่องใหญ่กว่านั้นเนี่ยผมเห็นสังคมไทย ความสำคัญนี่สำคัญกว่าคือตกลงแล้วเนี่ยเราจะปิดพื้นที่ทุกอย่างจนไม่สามารถพูดคุยกันเลยในที่สาธารณะได้เลยใช่หรือไม่ ข้อความที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมักจะบอกว่ารุนแรงเกินไปอย่าพูด แล้วในท้ายที่สุดข้อความแบบผมที่แสดงความเหตุผลทางวิชาการอย่างตรงไปตรงมาด้วยความปรารถนาดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาธิปไตยไทยเนี่ยเอาสุดท้ายก็ยังโดนหนึ่งหนึ่งสองอีกสรุปแล้วคือมันอยู่ตรงไหนครับการพูดคุยเรื่องนี้หรือในท้ายที่สุดห้ามพูดคุยเลยใช่ไหม
เราคงเห็นในเชิงปรากฏการณ์นะเข้าไปทำการมอบตัวเจี๊ยบนะก้าวไกลก็ไปให้กำลังใจด้วย ในขณะที่สมศักดิ์เจียมธีรสกุลก็บอกว่านึกผมก็นึกอยู่ว่าเป็นข้อความไหนที่ปิยบุตรเขียนข้อความภายใต้ กฎหมายเสนอ เสมอ นะครับพออ่านแล้วก็ร้องโอ้เทพมนตรีนี่โง่ว่าอย่างนั้นนะตำรวจฉลาด กว่าหน่อยหนึ่ง แต่สุดท้ายก็พอๆกันนะฮะ กำลังว่าเป็นโพสต์ไหนมีแปดโพสต์นะที่ปรากฏว่าปิยบุตรได้โพสต์ เสนอการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับถูกแจ้งความดำเนินคดีผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับสถานการณ์การเมืองเข้มข้น นะเขาก็นั่นคือข้อแรกนะในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แล้วก็ ที่ผ่านมาเขาก็พูดถึง การพูดคุยเรื่องวุฒิสภาประมวลกฎหมายข้อเสนอการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อควบคู่ ควบคู่กับสังคมไทยในยุคปัจจุบันแต่การกระทำเช่นนั้นถูกกล่าวหานำไปสู่การถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งสอง แปดข้อก็ประกอบไปด้วย เปิดร่างรัฐธรรมนูญนะครับแก้ไขเพิ่มเติมหมวดสองพระมหากษัตริย์เดินหน้าปฏิรูป สถาบันพระมหากษัตริย์พร้อมเอกสารร่าง นะรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยนั่นคือข้อที่หนึ่งนะ แล้วก็ข้อที่สองเรียกร้องแห่งยุคสมัยทำไมต้องปฏิรูปสถาบันนะโพสต์เมื่อสิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม กษัตริย์กับนายกรัฐมนตรีใครมีอำนาจแต่งตั้งบุคคลดำรงตำแหน่งกันแน่นะฮะโพสต์เมื่อสิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็ ข้อโพสต์อีกนะเรื่องของข้อความใน Twitter บอกว่าในสังคมหนึ่งความคิดเห็นของแต่ละคนแตกต่างกันโน่นนี่นั่น มีความรักมีความเฉยคนเห็นไม่ชอบบังคับใช้นะคือในส่วนหนึ่งละนะอีกอันหนึ่งก็เป็น Twitter นะ ตบ ประยุทธ์ตบหัวลูกน้องอ้างว่าทำด้วยความเอ็นดูหลังประยุทธ์ก็ยอมให้ลูกน้องตัวเองตบหัวนะก็เป็นข้อความส่วนหนึ่ง ลูกพี่ของเขาคือใครต้องไปดูว่าใครที่ตบหัวสั่งประยุทธ์แล้วเขาไม่หือยิ้มรับ นะยอมทำตามคำสั่งนี่คือสิ่งที่เขาโพสต์นะ ข้อหกนะครับบอกสภาพสังคมไทยเป็นไปอย่างนั้นบลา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 ก็พยายามพูดถึงแต่การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์กองทัพศาลเพื่อ เปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ นะครับต่างหากที่เป็นไปได้และทำให้ทุกคนอยู่อย่างสันติ ข้อเจ็ดนะที่เขาโพสต์ไปโพสต์ทาง Twitter บอกประเทศไทยเป็นอย่างไรระหว่างระบอบประชาธิปไตย ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่มีกองทัพระบบทหารและทุนผูกขาดค้ำจุนระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนอยู่ ทรงอำนาจสูงสุดและมีกษัตริย์เป็นประมุขของรัฐนะภายใต้รัฐธรรมนูญ แปด ข้อความใน Twitter กล่าวว่าการปฏิรูป ไม่ใช่ล้มล้าง แต่ถ้าคนเรียกร้องการปฏิรูปคือการล้มล้างนำไปสู่การล้มล้างนั้น คือบีบให้เลือกหนึ่งไม่ปฏิรูป เพื่อให้ล้มล้างหรือสองล้มล้างให้ลาบเป็นหน้ากอง เพื่อไม่ให้ใคร อบอกว่าเป็นการล้มล้างคำตัดสินของคนไม่กี่คนชี้ชะตาประเทศ ประตูปฏิรูปมีอย่างกะ อย่าปิด ประตูปฏิรูปนั่นก็เป็นข้อความที่ที่สมศักดิ์อ้างนะว่ามีทั้งหมดแปดข้อนะฮะแล้วก็เป็นที่มาของ ปิยบุตรโดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะ ถ้าเราสังเกตให้ดี นะฮะ สิ่งที่ปิยบุตรเอามาโพสต์โดยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับก็จะอ้างเรื่องของการปฏิรูปนู่นนี่นั่น นะครับจริงๆแล้วปิยบุตรเนี่ย นะครับเขาเรียน ปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ยทำดุษฎีนิพนธ์เรื่องของรัฐธรรมนูญ เขาจึงให้ความสนใจเรื่องของรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญในรัฐธรรมนูญเขาจะอ้างอันโตนิโอกัมชีจะต้องเป็นประชาธิปไตย จะต้องมีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงโน่นนี่นั่น นะเรื่องของสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เรื่องของโรเดโมคราซีหรือประชาธิปไตยทหารนายทุนทุนสามัญชั้นสูงชั้นต่ำเนี่ยวัฒกรรมนี้เป็นวัฒกรรมที่ เรียกว่าเป็นวัฒกรรมที่ถูกใช้ในการปฏิวัติและเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศฝรั่งเศส การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ผมเรียนหุ้นส่วนก่อนนะ บอกว่า ปัจจุบันสถาบันปฏิรูปหรือยังสถาบันปฏิรูปไปแล้วหนึ่งการปฏิรูปคือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขด้วยการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือคือมีความหมายไม่ต่างจากคำว่าปฏิวัติ นะครับ ความหมายเดียวกัน นะครับคือการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ นะครับซึ่งนะครับตอนที่สิ่งที่ปิยบุตรทำอยู่ตอนนี้ถึงขั้นมีการเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาต้องทำรัฐธรรมนูญโน่นนี่นั่น ในสมัยอดีตที่ผ่านมาใครเขียนรัฐธรรมนูญลักษณะเช่นนี้นะถูกประหารชีวิตนะ นะถ้าใครจำได้ถ้าเห็นประวัติศาสตร์คือรัฐธรรมนูญโอ่งแดง เขียนรัฐธรรมนูญแล้วไปไว้ในโอ่งแดงแล้วถูกจับแล้วโดนค้น นะแล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายรัฐธรรมนูญโอ่งแดง นะครับปิยบุตรจริงๆแล้วเขามีความชำนาญเรื่องอะไรเขาทำดุษฎีนิพนธ์เรื่องของ รัฐธรรมนูญคำพูดวาจาภาษาของเขาเขาจะไปรัฐธรรมนูญอย่างเดียวจะมุ่งไปรัฐธรรมนูญอย่างเดียวจะเปลี่ยนแปลงประเทศเป็นเดโมคราซีเป็นประชาธิปไตย นะครับจะอ้างว่ามีคนคนนั้นสั่งคนนี้คนนี้สั่ง คนนั้นนะฮะพยายามโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์จนเป็นที่มาของการโดนคดีมาตราสองแปลกใจมาสำหรับผมผมไม่แปลกใจหรอกสมควรโดนละ นะครับส่วนเขาจะสามารถ รอดได้ไหมเนี่ย เขาเป็นนักกฎหมายไงก็รอดูแล้วกันนะว่าเขาจะสามารถที่จะรอดได้หรือไม่ นะครับแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตแหละนะว่าปิยบุตรเนี่ยนะฮะเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการพิสูจน์ปิยบุตรว่าปิยบุตรเนี่ยจะอยู่จะไปพิสูจน์ปิยบุตรการโดนมาตราหนึ่งสองเนี่ย ส่งผลดี นะครับทำให้ มีการทดสอบปิยบุตร นะครับซึ่งการทดสอบปิยบุตรเนี่ยก็จะดูว่าปิยบุตรนั้นจะอยู่จะไป นะปิยบุตรจะเป็นอย่างไร นะฮะซึ่ง อะไรนะฮะ ทางฝั่งของ คุณสุวินัยนะฮะบอกว่าชี้การโดนหนึ่งสองของปิยบุตรเนี่ยก็พิสูจน์ว่าเป็นคนจริงหรือไม่ นะครับสุวินัยมองอีกมุมการโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองคือดร.สุวินัยนะฮะอดีตอาจารย์ประจำคณะศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ว่า คนแต่ละคนมีจุดพีคในชีวิตไม่เหมือนกัน นะครับในกรณีของอาจารย์ปิยบุตรนะจุดพีคของเขาน่าจะช่วงปีหนึ่งพัน สองพัน สิบแปดถึงสิบเก้า ในฐานะเลขาพรรคอนาคตใหม่ และผู้นำทางความคิดเรื่องของการปฏิวัติฝรั่งเศสเพื่อการเปลี่ยนแปลงสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงอิทธิพลที่สุด ต่อ คนรุ่นใหม่ในตอนนั้น นะครับจนเป็นที่มาของ ชนวนการชูสามนิ้วเพื่อล้มเจ้า ที่เปิดอย่างเป็นทางการในการชุมนุมของมหาลัยธรรมศาสตร์ที่ศูนย์รังสิตเมื่อวันที่สิบสิงหาคมสองพันยี่สิบ วันนี้อาจารย์ปิยบุตรโดนข้อหามาตราหนึ่งสองผมคิดว่าเรื่องนี้อาจารย์ปิยบุตร จะยืดอกพิสูจน์ตัวเองในศาลเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกลูกศิษย์สาวก จำนวนหนึ่งที่โดนคดีมาตราหนึ่งสองไปก่อนหน้านั้น เพราะอย่างน้อยนี่คือความรับผิดชอบเชิงจริยธรรม ของคนที่เป็นครูบาอาจารย์ นะครับในมหาวิทยาลัย คนเราถ้ามีวุฒิภาวะในความเป็นมนุษย์ต้องรับผิดชอบในความคิดและการกระทำของตนเอง สิ่งที่ตัวเองพูดออกไปกับสิ่งที่ตัวเองคิดและสิ่งที่ตัวเองทำควรเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันเพราะนี่คือคุณสมบัติของคนจริง มองในอีกแง่การโดนคดีมาตราหนึ่งสองของปิยบุตรนะครับคือโอกาสที่ อาจารย์ปิยบุตรจะได้พิสูจน์คนความเป็นคนจริงให้พวกลูกศิษย์สาวก คนเราคิดเป็นนักปฏิวัติได้มิใช่เรื่องแปลก แต่อย่าเป็นพวกลวงโลกอย่าเป็นพวกขี้ขลาด นะครับและอย่าเป็นปีศาจในคาบคัมภีร์แบบบินยูชนจอมปลอมนะดอกเตอร์ สุวินัยซึ่งก็ได้โพสต์ข้อความน่าสนใจทีเดียว นะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสิ่งที่ปิยบุตรโดนตอนนี้ปิยบุตรคงไม่รู้อะว่ามันกำลังเข้าเกม นะครับจับปล่อยสาวผู้บงการ นะครับการจับปล่อยของสาวผู้บงการของ ปิยบุตรที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มันเกิดจากกรรมที่ปิยบุตรกระทำไป นะครับทางออกของปิยบุตรมีสองทางเท่านั้น นะครับ โอ้โอกาสจะรอดน้อย นะพูดภาษาชาวบ้านไม่หนีก็ติดคุกอะนะก็มีอยู่สองทาง ไม่หนีก็คงถ้าหนีไปไหนก็ไปอยู่กับภรรยาที่เป็นฝรั่งอยู่ที่ในประเทศฝรั่งเศสนะซึ่งทำเรื่องการเมืองรับผิดชอบเอเชียแปซิฟิก นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่ปิยบุตรจะอยู่จะไปจะพิสูจน์ตัวเองจริงถึงจุดจุดหนึ่งผมว่าปิยบุตรไม่อยู่ ไม่ต่างจากสมศักดิ์ จี เอ็ม ที รัศกุลที่หลบหนี นะครับไปอยู่ต่างประเทศ นักปฏิวัติอย่าง ปิยบุตร มีเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมเคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่โดยส่วนใหญ่จบไม่สวยสักรายการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
โดยทาง ที่โดยตามที่พระองค์ทรงให้ไว้ ซึ่งสารจะจุกดีที่เกิดเป็นคนไทย ที่ภาคภูมิใจสิมามา ถ้ามีใครทำที่ไม่คนไทยถึงละพระคุณอย่างนี้เกดีชมพระบารมีขอยิ้มถึงน้ำตา ตายที่อธิบายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะตานตามพระคุณไทยด้วยธรรมะของพระราชาว่าไงเราชาวประชาอยู่ดีกินดี ตานตรงไหนเพราะงานหนักไม่เคยพักจับจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม พระตนในพระนายใน ไม่เคยฟังจากจุลนี สิ่งจุดี ที่เป็นดีนี้ มีราชาผู้ทรงตา